ครับโทษครับผมบังเนาะโอเคขอโทษครับ โอเค ขอบคุณมากๆครับส่งเสียงโอมและนนท์อีกที หายไวๆขอให้หายไวนะ
เขาสปิริตแรงกล้าอยู่แล้วครับเขาบ่นอยากจะออกโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงแรกๆตั้งแต่ช่วงแรกๆที่แบบว่าที่เริ่มป่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตามสภาพร่างกายเนาะ
ครับ
มันก็ต้องพอมันใช้งานมันก็ต้อง
มันก็เอาคืนแล้วแหละ ใช่
ใช้งานมันก็ต้อง recovery บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าครั้งนี้น่าจะออกมาเลยครับ ไอตอนงาน AIS อะครับออกมาชั่วคราวแล้วกลับไปใหม่ แต่ว่าครั้งนี้น่าจะออกมาแหละเพราะว่า
ทำไมผมนะ
เตรียมตัวทำงานต่อทอนซิลอักเสบครับ แต่ว่าเป็นหนักไข้มันขึ้นแบบ 39.9 อะไรอย่างเงี้ยหนักสุดใช่ไหมครับ จะว่าหนักสุดก็ได้ครับตั้งแต่เกิดมา ครับ ก็ระวังการใช้เสียงครับ ระวังพูดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ผมตามสภาพครับตามสภาพอากาศครับเพราะว่า
อ๋อ
เรียกว่าอะไรชาวภูมิแพ้น่าจะเข้าใจกันดี
พออากาศเริ่มไม่ค่อยฝนตก
ช่วงนี้ ฝนตกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แพ้อากาศอะไรเงี้ย
แพ้อากาศอ่า
ตื่นเช้ามาก็เป็นแล้ว
ยายังเอาไม่อยู่ใช่ตื่นเช้ามามันก็เป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เป็นกรรมอะครับกรรมคิดว่าน่าจะเป็นกรรม
ผมแค่รู้สึกว่าหลังจากที่ป่วยครั้งเนี้ยผมน่าจะต้อง set up ตัวเองใหม่บางอย่าง เช่นแบบเฮ้ยเราต้องดูแลสุขภาพเราบ้างแล้วอะไรเพราะว่าผมก็ประมาทตัวเองเหมือนกัน ก็ไม่คิดว่า อาการป่วยมันจะทำร้ายเราได้แรงขนาดนี้
ครับ
สุดที่ผ่านมาน้ำตาแตกเลยอ่ะ
ครับมันก็เรียกว่าอะไรเดียมันก็
สะใจไหม
สะใจ
<laughs>
มันเราเรียกว่าอะไรทำทุกอย่างที่เราอยากทำอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มีภาพอย่างนี้กับเหมือนที่เราเคยฝันไว้ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เขาเรียกว่าหลายๆ moment เราประทับใจมากเราก็เรียกว่า มันเกิดจากอะไรตอนนั้น
เอออะไรเป็นจุดที่ทำให้เราแบบอุ๊ย
เออ
เอาฝั่งผมแล้วกันเนาะ
เอาฝั่งเราก่อน
ฝั่งผมมันก็จะแบบว่าเรียกอะไรดีอะมันก็เป็นความฝันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราดูคอนเสิร์ตแบบพวกพี่ๆแบบพี่ๆวงที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากอยู่บนนั้นบ้างจังอะไรอย่างเงี้ยเรา ในถึงในจุดหนึ่งที่เราทำได้แล้วแบบว่าคนร้องเพลงกับเราทั่วฮอลอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายดอกมากที่เราแสดงอยู่แล้วเราก็เอ๊ะน้ำตามันขึ้นมาแต่เราต้องเอ้ยยังไม่ได้
อ่า คือมันเป็น feel ขึ้นมาเองตอนนั้น
ไว้
มัน feel ขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็คิดว่าก็เป็นภาพที่เราเรียกว่าอะไรอะ
ถูกไหมเออ
อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนึงมันเห็นมันอยู่ตรงหน้าเราก็รู้สึกเราก็ดีใจทุกวันนี้ก็ยังย้อนกลับไปดู
เออ moment ที่เราสร้างความประทับใจ
คลิปที่แบบว่าอะไรหลายอย่างที่อยู่ในงานวันนั้นอยู่
ที่แฟนๆเวลาแฟนๆแท็กมาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ 2-3 วันแรกมีบ้าง 2-3 วันแรกมีบ้างแต่
ยังเสียอีก
หลังจากนั้นเราต้องไปต่อละเรามีงานดองอยู่ตรงหน้าเราต้องไปละ
ของผม
ก็ move on ไม่ได้ก็
อารมณ์เราเท่ากันไหม
move on ไม่ได้เลย
ก็ move on ไม่ได้เหมือนกันครับจนถึงวันนี้ผมก็ยังคิดถึงคอนเสิร์ตเพราะว่าก็เป็นที่สุดในชีวิตผมผมได้ทำทุกอย่างที่ผมอยากทำผมได้พูดทุกอย่างผมได้แสดงความรู้สึกทุกอย่างที่มาจากใจล้วนๆและเป็นตัวเองที่สุด จนเนี่ยผมป่วย ผมมั่นใจเลยว่ามันเกิดมาจากการที่ผมทุ่มหนักกับงานนี้แต่เป็นอาการป่วยที่ผมไม่รู้สึกว่ามันกระทบเลยเพราะว่า
เรียกว่ามันคุ้ม
ผมเลือกแล้วว่า จบงานนี้ผมรู้ตัวว่าผมต้องป่วยแน่ๆแต่ว่าผมคุ้ม จริงจะบอกว่ามันเคลียร์กันไปตั้งนานแล้วครับแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรแหละแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออ ก็เลยเอาสักนิดนึง
ก็เลยสักนิดนึง
คือแฟนๆอะไรแบบนั้น
จริงๆมันก็เป็นมวลตรงนั้นแหละครับถ้ามันเป็นมวลตรงนั้นที่เรารู้สึกว่าเราก็ ถ้าสมมติเรามีอะไรอยากพูดซึ่งกันและกันเราอยากพูดกับคนนะตรงนั้นมันเป็น
ก็พูดเลย
อยากให้ทุกคนได้รับ
เรียกว่าอะไรเวลาที่ดีสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราจะ
ครับ
อ่ะ
เอาง่ายๆอยู่แบบอยู
สักรอบ่
ดีๆอยู่ด้วยกันสองคนบางทีก็อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบอยากเปิดใจคุยขนาดนี้ก็ได้อะไรหรือว่าแบบ
อ่า บางทีก็ต่างคนต่างทำงาน
บรรยากาศตรงนั้นด้วยอะไรอะไรจริงๆตอนนั้นที่ผมพูดหรืออะไรหลายอย่างผมไม่ได้รู้สึกว่าผมอยู่ในฮอลล์ด้วยซ้ำผมรู้สึกว่าผมอยู่กับณนนท์สองคนตรงนั้น
อ๋ออันนี้เป็นซีนที่เกิดขึ้นจากการแสดงที่เราตั้งใจแบบ
ใช่ ไม่
มันเกิดขึ้นมานะวันนั้นเลยเป็นคือ moment ตอนนั้น
อ๋อ เกิดขึ้น ขึ้นตอนนั้นเลยใช่ไหม
แบบเรียวๆเลย
ใช่ครับมัน
ไม่
ถูกไหม
ไม่ใช่การแสดงครับ
เออใช่
ครับ
ใช่ก็คือแบบเราตั้งใจอยากจะไอ้นี่แฟนๆก็กรี๊ดเหมือนกันเนอะมี
ครับ
ครับก็ตามนั้นครับตามนั้นเลยครับคือ เรียกว่าอะไรเดียพอด้วยความมันเป็น fan meet นะเนาะซึ่งเราไม่ได้เรียกว่าอะไรเดียมันเราไม่ได้เจอกันก่อนหน้านี้เรายังไม่ช่วงที่ซีรีส์แบบ ซีรีส์กำลัง
ถ่ายทำดี
on air อยู่อย่างเงี้ยมันก็เราก็ไม่ได้เรียกว่าอะไรอะกระชับความสัมพันธ์กันเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยงานอีเวนต์อะไรหลายๆอย่างเราก็ไม่สามารถนัดเจอกันใต้ตึกได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยพอมันถึงจุดหนึ่งที่มันเป็นวาระจริง
ครับ
ๆ ว่าเราโอเคเราทั้งหมดอ่ะ5,000 คนนี้เราเจอกันนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทุกอย่างมันก็เรียกว่าอะไรอ่ะจากที่เราไม่เคยบอกจากที่เราไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็พรั่งพรูออกมาวันนั้นครับผมก็เป็นเรียกว่าอะไรเป็น moment ที่ดีสำหรับพวกผมแล้วก็คิดว่าแฟนๆคลับทุกคนน่าจะ
เป็น magic moment
happy กับงานวันนั้นครับ
ครับ
เนี่ย
เร็วๆนี้สุดเลยครับผมเราสองคนนะครับ และพี่อีก 9 คนเราจะไปญี่ปุ่นกันครับผม
วันเสาร์วะ
อ
อ๋อจริง
ก็จะเป็น
่า on tour หรือเปล่า
GMMTV Fun Fest Live in Japan ครับ
Japan
แล้วแผนประเทศอื่นมีแบบบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆแล้วก็แบบที่
มีบ้างฮะแต่เราก็ต้องแล้วแต่เขาเราบอกไปเลยเราก็จะรู้สึกว่าเออเราวางบอมไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ใจญี่ปุ่นไปตอนไหนนะครับ
25ครับ
25ครับ งานน่าจะประมาณ27 28อะไรประมาณ
เดือนหน้า
เดือนนี้ครับ
นี้เดือน
โอ้เดือนนี้
เดือนนี้ครับ
นี้
เราเหรอ
เดือนนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ตื่นเต้นเลยไหมคะ
ตื่นเต้นอยู่ครับไปออกจากประเทศ
ไม่ได้ออกประเทศนาน
<laughs> ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินไปมากสุดก็เชียงใหม่
เออ
<laughs> ใช่แต่
ในประเทศใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ก็ตื่นเต้นครับกับการที่เราจะได้ออกไปนอกประเทศอีกครั้ง
ครับ
ได้ไปเหยียบ เมืองอื่นบ้างที่ไม่ใช่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เตรียมตัวกันขนาดไหนครับสำหรับคู่เรา
ยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลยครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่
อ๋อเตรียมโชว์
เตรียม มาเซอร์ไพรส์อะไรไปฝาก
จะมี moment อะไรไปให้
อ๋อเตรียมโชว์
แฟน
แฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็คือเราไปกันหลายคนนะเราไปกัน11คนอะไรอย่างเงี้ยมี F4 มีพี่เอิร์ธพี่มิกมีพี่เตพี่นิวมีพี่คิดด้วยแล้วก็มีเราสองคนเลยครับก็คือแต่ละคนก็จะเตรียมโชว์ของตัวเอง
อืม
แล้วก็คิดว่าน่าจะมีโชว์รวมด้วยครับ
ครับ
ก็เพื่อไปให้แฟนๆที่ญี่ปุ่นได้ชมกันเลยให้หายกันคิดถึงกันนิดๆหน่อยๆครับผมก็เราสองคนก็เตรียมโชว์กันไปครับผมก็เดี๋ยวอาจจะมีเห็นตามทวิตเตอร์หรืออะไรก็
ครับ
เรียกว่าอะไรร่วม enjoy กันได้ครับผมที่สำหรับคนที่อยู่ที่ไทยไม่ได้ไปด้วยครับ
ครับ
ๆโอเคครับขอบคุณ
โอเคจ้
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากครับ